ตามคำเรียกร้องนะครับ วันนี้มีเพื่อนๆท่านหนึ่งอยากจะขอชมเครื่องมือเครื่องใช้ของช่างโบราณนะครับ ผมก็เลยนำตัวอย่างมา2เล่มเป็นเครื่องใช้ของทั้งงานกสิกรรม งานเกษตรกรรมนะครับ และงานฝีมือเล่มแรกก็จะเป็นมีดจักตอก มีลักษณะเป็นสันหนาคมบางนะครับ ด้ามยาว ปลายงอนคล้ายธนู คุณสมบัติก็ใช้เป็นที่เหลาไม้หรือหวายนะครับ ไว้จักสานนะฮะจะสังเกตตัวด้ามเนี่ยทำด้วยไม้แก้วนะครับ มีลวดลายสวยงามทีเดียว ส่วนเล่มที่2น่าสนใจมากเพราะมีคำสลักไว้ด้วยนะฮะมีปีที่ผลิตไว้นะครับเขาบอกว่าปีรศ113นะครับ สมัยรัชกาลที่5ก็ราวปี 2438นะฮะฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเขียนว่า โคราชทวีรศ113นะครับ ก็คงเป็นมีดที่ทำมาจากโคราชนครราชสีมานะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยอีกด้านหนึ่งจะเขียนว่าหัวสับคมซ้ำด้ำขุดนะฮะอันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะวิธีการใช้อุปกรณ์ชนิดนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดทราบว่าอุปกรณ์ชนิดนี้เรียกว่าอะไรช่วยเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะครับ